เคยเห็นว่าจ้า ต้นไม้อยู่กลางทาง กำลังจะเข้าไปส่งบล็อกปูพื้นอยู่วัดป่าห้วยหินลาด บ้านหนองตับเต่าจ้ะ มาเจอต้นไม้อยู่กลางทางอยู่หน้าวัดปากทางเข้าวัด วัดป่าห้วยหินลาด ป่าพระพุทธบาท วัดพระพุทธบาท วัดพระพุทธบาทหินลาดฉันก็หาไม่เจอนะ ถึงแล้วจ้า วัดพระพุทธบาทห้วยหินลาด ทีมงาน SCG จากคลังนนสมบูรณ์นะคะ ขนบล็อกเทพื้น มาวัดเนี่ยจ้า วัดป่าห้วยหินลาด บ้านหนองตับเต่า อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่หนึ่งรถยกนะคะ รถเครน มาด้วยกันทั้งหมด มีรถรัชภูมิ รถพี่วันใหม่นะคะ พี่เป้นะคะ พี่อนุรักษ์ เจ๊สั่งลุย แล้วก็คันสุดท้ายนู่นค่ะ เมียสั่งลุย รัชภูมินะคะคันนี้ มีพระอาจารย์ มาช่วยนะคะ ช่วยทำบุญนะคะ งานนี้งานฟรีค่ะ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ทางโรงงานช่วยทำบุญกับวัดป่า จะเป็นบล็อกปูพื้นนะคะ ทีมงานคนขยันค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดแต่เราไม่หยุดนะคะ วันนี้เรามาทำบุญใหญ่กัน
หินอ่อน นี่หินอ่อนเนี่ยว่า
เอาไปปูใส่ทางใดตา
อ่อนเพิ่นสิเฮ็ดอันนี้
ปูพื้นครับบล็อกปูพื้น
ปูนี่เพิ่นสิปู เอาน้ำข้างนี่ละมั้ง
อ๋อปูหอละค่ะ
เออเพิ่นว่าสิปูบริเวณเดิน
โอ้ นี่จ้าเอาบล็อกปูพื้นมาปูหอระฆังนี้นะคะ พระอาจารย์จะมาปูหอระฆังตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเย็นมาเย็นมาไว้นี่ เอาเด้อเรียกของดีที่ได้ของดีมื้อเนี่ยไปเรียกออกเด้มื้อนี้เรียกออก
มา8,040เนี่ยกับ840เหรอเว้ย
แต่ที่ทุน
เจ๊กับโปอยู่ของเลย เจ๊กับโปอยู่ของ
คันที่สองนะคะพี่เดชาวุฒิพี่เป้ กำลังลงค่ะ
ระวังเรื่องสีด้านมาก่อนเนี่ย
มียังดอกเขาจะเยอะมาตั้งนาน ลากมาตั้ง
ที่ความสุขของชีวิต SCG ทั้งหมดมาสักขั้นก่อน
เอาไปใส่ แปดครับ
8 คันจ้าพระอาจารย์
โอ้นั่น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 เดียวนั่นเดียวนั่น
เดี๋ยวลงก่อนลงก่อน ใส่แต่หัวนี่นี่ยิ้มทันทีแล้ว
แล้วนะคะสองคัน ธีระเมธแล้วก็ของพ่อศักดานะคะ มาเพิ่มเติมอีกคันแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นของแม่เบญจมาศนะคะพ่อศักดาชากัน คันต่อมานะคะจะเป็นของธีระเมธ
อยากไปนี่ขายไปตรงเรา
ลงคันสุดท้ายก็จะเป็นของพี่วันใหม่นะคะ
กับแนวพ่นเป็นแบบนี้เลย
งาไหม เหรียญสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะสำเร็จลุล่วงแล้วนะคะเหรียญสุดท้ายแล้ว กำลังลงนะคะ นี่เอาเหรียญสุดท้ายลงก็เป็นอันเสร็จ นะคะทุกคัน ปิดท้ายด้วย
โอ้ย
รถของ
เอาด้วยก็แห้งละ
พี่วันใหม่นะคะ
เนี่ยเดี๋ยวไปขายของห้างนี่เลย
ยก เรียบร้อยด้วยดีนะคะขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะที่มาในวันนี้ก็จะมี
ว่าจะ
พี่เดชาวุฒิ
เหลือตนจะเจ๊ว่าผู้ที่ได้เชื่อ
เฮียพานุวัฒน์นะคะเฮียวันใหม่นะคะพ่อศักดาชากันธีระเมธไพรัตน์ รัชภูมินะคะมาทั้งหมดด้วยกัน8คัน จาก ทีมงาน
ว่าไม่ได้ไม่ออกไม่ได้
SCG คลังกระจายสินค้าโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะ สนับสนุนบล็อกโดย คลัง SCG นะคะโนนสมบูรณ์เรานี่เองนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะกับรถบรรทุก6ล้อทุกๆคันขอให้
ตายแล้วตายแล้ว
โชคดีมีชัยนะคะวันนี้วันที่1หวยออกก็ขอให้เฮงเฮงเฮงนะคะได้บุญกันเยอะๆนะคะทุกๆคนทุกๆคันนะคะ สาธุสาธุ
ไม่ได้นะ
หลังจากที่
งานใหญ่วันที่ 26เด้
รับพรจากพระอาจารย์เสร็จแล้วนะคะ
26 นี่งานเทหล่อระฆัง วันที่26เทหล่อระฆัง
เดือนนี้เจอกัน
พระอาจารย์ก็จะ
งาน
วันที่26
26 พฤษภา
ให้พรนะคะให้พรแล้วก็ให้
จ้ะ
ของขวัญสิ่งดีๆนะคะไม่มีอะไรจะตอบแทนนะคะ
บ่มีหยังให้ดอก เอานี่มีในหลวงพร้อมนี่
จะได้รายละเอียดกับผู้นี้ล่ะอาจารย์
ของชำร่วยนะคะขอบคุณ
เนี่ย หัวหน้าใหญ่ลูกน้องพระยุดุล
ทีมงานที่ ได้นำบล็อกมาส่ง
สองมือ
หัวหน้าใหญ่ลูกน้องพระยุดุล
นะคะทุกๆท่านนะคะก็จะได้รับ
เอาเห็นอย่างนี้สองมือ
ของที่เป็นสิริมงคลจากพระอาจารย์กลับไปนะคะ
ผมมีเวลาผูกไงก็ผูกเอาเอง
อันนี้เอาบ่ละเอา
มาทุกคนนั่นแหละ
ลงไปกินเอา
อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ธรรมแล้วก็ เป็นในหลวง เป็นรูปในหลวงนี่จะเป็นรูปห้องนี่ไปซื้อของก็บ่ให้ได้
อิ่มบุญ กันไปทุกๆคนนะคะวันนี้ก็ขอ
เป็นรูปพระเจ้าแผ่นดินไปใส่เอาบืดแผ่นดินอยู่
ให้มีแต่ความโชคดีมีชัยนะคะหมดหนี้หมดสินมีความ
โอ้ขอบคุณขอบคุณมากๆเด้อ สองมือ นั่นแหละ
สุขทุกๆคนนะคะพระอาจารย์ได้ให้พรมาแล้วนะคะ
สองมือสองมือ เดี๋ยวน้ำพุทธมนต์ด้วย
ก็ขอให้ผลบุญในวันนี้นะคะจงส่ง
บ่ได้หลายรอบ ท่านใดจะเอาไปกินก็เอาไปกิน
นะคะผลให้กับทุกคนนะคะเป็นผลสำเร็จด้วยนะคะ
รับแล้วก็เดี๋ยวรับน้ำพุทธ
ทีมงานมากราบขอพรนะคะ อยู่ที่ศาลปู่ข้างล่างนี้ นี่จะเป็น ศาลพ่อปู่หินลาดนะคะ